ฝ่าโดนขุดที่แม่เป็นน้อยนายทหาร และไม่ใช่เจ้าของผับดังตะวันแดงอย่างที่พูด งานนี้ FC แฉเละ ล่าสุดเธอสวนกลับแบบนี้ค่ะทุกคน แรงเหมือนหัวหน้าวงนะงานนี้ ข่าวลือ ข่าวดังนะคะสำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงข่าวลือที่เขาพูดกัน โดยทางเพจดังได้มีการออกมาแฉว่านักร้องในวงของหมอลำแพรวพราวแสงทอง มีศิลปินที่เป็นเมียน้อยทหาร โอ้ยเพจดังที่ว่านี้ก็คือเพจอีกี้ของแท้ ได้โพสต์ข้อความที่ว่า อ้าวอ้าวนักร้องในวงหมอลำแพรวพราวแสงทอง มีคนเป็นเมียน้อยทหารด้วยเหรอเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยแหม เสียดาย เล่นไม่ได้ เมียหลวงดันยอม ว่าแล้วทำไมอวยกันจัง พวกไม่มีศีลข้อ3เหมือนกันนี่เอง ศีลก็อย่าเข้าวัดเลยนะ หรือตอนอาราธนาศีลก็ถุยทิ้งข้างๆ แล้วก็ได้มีรูปสติกเกอร์นะคะ เป็นรูปควายอยู่ข้างๆข้อความ ยังไม่จบนะคะ เพจอีกกี้ขยี้ข่าว ยังได้มีการโพสต์ต่อ เฉลย ถึงชื่อที่ว่าเป็นศิลปินคนไหนอยู่ในวงของวงหมอลำแพรวพราวนะคะ โดยเพจอีกี้โพสต์ว่าอย่างนี้นะคะ นักร้องหมอลำไม่ดังอยู่วงเคยดัง ชื่อย่อ ปากมลเนตรแสงทอง ตรวจพบว่าเธอ คือ Mistress or Keep Woman วงเล็บเมียน้อย หรือเมียเก็บ ของผู้พันทหารนามย่อ โพสต์ อุ๊บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย วงนี้ควรไปขอยกเลิกศีลข้อ3นะ เห็นติ่งมีรูปและถ่ายรูปเข้าวัดเกือบทุกคน กลัวแฟนๆเขาจะผิดหวัง ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้นะคะ ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม แล้วก็มีการมากดไลค์กดถูกใจถึง 8,018 คนกันเลยทีเดียว โดยคอมเมนต์ที่ชาวโซเชียลได้มีการคอมเมนต์นั้น เราจะยกมาบางส่วนนะคะ ที่เขาได้คอมเมนต์กัน บางก็บอกว่า รู้มาจากวงในตั้งนานแล้วว่ามะพร้าวเขาอร่อย เขาแซ่บ มะพร้าวสินเสมอกัน บันไดเกิด ชอบชื่อย่อไม่ต้องเดาแล้ว กี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ฉันจะได้นอนไหมคืนนี้ เรื่องนี้ฉันขอหัวเราะเบาๆนะ นางมั่นเหลือเกิน เซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่านางนั้นมั่น นางแรงเหมือนกัน ดีแล้วผู้ใหญ่บ้านไม่รับตอนนั้น เราเชียร์เบอร์10นี่แหละ ดีเลย ผู้ใหญ่บ้านเลือกน้องสแตม พลังบวกกับขั้วบวกมาเจอกัน เท่ากับบรรลัยชิบหาย ก็ว่าอยู่ ทำไมโพสต์อวยแต่หัวหน้าจัง ที่ไหนได้พลังบวกกับพลังบวกเหมือนกัน ดูไลฟ์โค้ชแม่วง พูดงานกินเลี้ยงที่ผ่านมา ปรบมือกัน ศีลเสมอกันมาก ทั้งที่เป็นตัวต้นเรื่องแท้ๆ ขำ ตอนมาออดิชั่น10 คน เราเชียร์นางนะ เพราะนางแต่งตัวคล้ายต่ายอรทัย เหมือนชุดไหม ดูดีมาก แมคโครเริ่มทำงาน มิน่าล่ะ ตอนไปออดิชั่นโตเกียวถึงไม่ผ่าน นี่เป็นผลกรรมอีกอย่างที่ติดจรวด เขาศีลเสมอกันจึงได้อยู่ในวงเดียวกัน เป็นตั้งแต่หัวจนถึงลูกน้อง ส่วนความเคลื่อนไหวนะคะ ของปากมลเนตร เขาก็ได้เคลื่อนไหว ผ่านเพจ Facebook ปากมลเนตรแฟนเพจ โดยปากมลเนตรหลังจากที่ได้มีการออกมาถูกแฉนะคะ เขาก็ได้เคลื่อนไหว โดยได้โพสต์ข้อความ แล้วก็โพสต์รูปภาพของเขากับแพรวพราวแสงทองนะคะ เขาโพสต์ข้อความที่ว่า หนึ่งภาพล้านความหมาย อยู่ไม่ถูกที่ กี่หมื่นล้านความดี ไม่มีความหมาย อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องหนึ่ง สังคมบางสังคม ใช่ว่าจะเหมาะสมกับเรา ทำดีให้ตาย ถ้าไม่ใช่พวกเขา ก็มองเราไม่เห็น จริงใจให้ตาย ถ้าไม่ใช่คนของเขา ก็มองเราไม่ดี รักนะคะคนเก่ง แฮชแท็ก หมอรำแพรวพราวแสงทอง แฮชแท็กปากมลเนตร แฮชแท็กบ้านฮักปาลูกคอก ซึ่งหลังจากที่ปากมลเนตรเขาได้โพสต์ข้อความนี้ลงไปนะคะ Facebook ของแพรวพราวนะคะ เขาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เขาก็บอกว่า รักค่ะอีหนู แล้วก็ให้หัวใจสติกเกอร์หัวใจ3ดวงให้ แล้วก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า คนตัดสินแต่ด้านเดียว เอามาร่วมว่าเขาสารพัด รักน้องปา รักแพรวพราวจ้า บุญสัมพันธ์ทำให้เราได้มาเจอกัน ดูแลกันแล้วก็รักกัน อีกหนึ่งกำลังใจที่งดงาม มีแรงสู้ต่อ ชอบค่ะ กล้าฟาดกลับกับคอมเมนต์แย่ๆ เหมือนหัวหน้าไม่มีผิด รักเพิ่มอีกคนนึงค่ะ ใช่ค่ะ บางทีเราก็ต้องปกป้องตัวเราเองบ้างค่ะ เราก็คนเหมือนกัน คอมเมนต์ไหนที่รุนแรง เราก็ต้องตอบบ้าง คนเม้นต์บางคนก็เกินไป เหมือนกับเก็บกดมาจากทางบ้าน แล้วก็มาลงที่ศิลปินนะ ติดตามน้องปาเพราะแม่แพรวเลยนะ น้องใจได้มากเลย ทั้งที่รู้ว่าฝั่งแม่แพรวมีดราม่าอย่างรุนแรง น้องยังก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวแม่แพรว โดยไม่สนคำคน วันหนึ่งน้องจะเก่งแล้วก็แกร่งเหมือนแม่แพรวค่ะ ภาพที่สื่อออกมามีความหมาย นั่นหมายความว่า ความรักความจริงใจที่มีให้กับแม่แพรวพราวนั้น คือความจริงใจ ส่วนคนที่เขาไม่เห็นค่า ทำดีแค่ไหนก็ไม่มีความดี เราก็แค่มองแล้วก็เดินออกมาจากที่ตรงนั้น ส่วนที่ตรงไหนที่อยู่แล้วสบายใจ เรามีความสุข เราจงยืนอยู่ตรงจุดนั้น อย่างมีศักดิ์ศรี อกผาย เชิดหน้ายิ้ม รับความสุขอย่างผู้มีชัยชนะค่ะ สองคนนี้มีบุคลิกบางอย่างที่คล้ายๆกันนะคะ ความเก่ง ความแมนๆ ความกล้าแสดงออก คำพูดคำจา รักนะคะ ภาพนี้สื่อถึงว่าจะรักบอสและจะช่วยกันพัฒนาแสงทอง หนักแค่ไหนก็จะสู้ ภาพที่น่ารัก ดูแล้วก็ยิ้มตาม ใช่จริงๆค่ะน้องปา ถ้าคนไม่รัก เราทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่รักเราเหมือนเดิม อย่าไปให้ค่าคนที่ไม่รักเรา มีคนไม่รักเราหนึ่งคน ก็จะมีคนรักเราอีกหนึ่งคน จงให้ค่าแล้วก็ให้เกียรติคนที่เขาให้ค่า แล้วก็ให้เกียรติเรา รักนะคะทุกคน วงแพรวพราวแสงทอง รักมากที่สุด บอสแพรวพราว แล้วก็เอ็นดูที่สุด น้องปา นี่ก็คือคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจให้กับปากมลเนตรนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าปากมลเนตรเขาจะมีความสามารถในการร้องเพลงได้ไพเราะ แล้วก็ entertain คนดูได้แบบสนุกสนาน แล้วก็เขาก็มีบุคลิกภาพหน้าตาที่สวยงามนะคะ เขาก็ได้ออดิชั่นกับค่ายโตเกียวมิวสิกที่ว่าเขาพร้อมกับน้องสแตมพิมมาดานะคะ แต่เขาก็คือได้เขาได้เข้ารอบ2คนสุดท้าย แล้วน้องสแตมก็คือชิงชนะเลิศไป น้องปากมลเนตรก็คือได้ที่2นะคะ ตอนนั้นก็ถือว่าเขาเป็นตัวเต็งเลยในการออดิชั่นในครั้งนั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ